โอ้ เม เกือบงานเข้า ช้างหลุด <laughs> แม่วงเดือนมามานะมาเข้าบ้านเร็ว มาเจอพอดีครับโมเม เม มาเก็บมาผมเดือนนะมามา เก็บยามามา ไปยังไงมายังไงแม่วงเดือน กำลังเอาโมเมมาถึงบ้านเห็นแม่วงเดือน เดินมาไม่รู้เดินมายังไงหรือผูกไว้ตรงไหนอย่างไรก็ยังไม่ทราบนะครับนี่ ฮะเม โอ้คำคูณคำคูณเด้อแม่วงเดือนเลย นะ เอา เออคำคูณคำคูณ เพิ่งพาเมย์กลับมาถึงบ้านนะครับก็เห็นแม่วงเดือนไม่รู้เดินมาจากทางไหนครับนี่ ฮะ เออนี่ก็ ที่นอนของแม่วงเดือนครับ แต่ก็ไม่เห็นควานว่าควานอยู่ตรงไหนนะครับรอบๆไม่เห็นนะครับ เออ คำคูณคำคูณเด้อแม่วงเดือนเลย มาถูกที่ถูกเวลาครับ โมเมครับมาถูกที่ถูกเวลา ควานเขียวนะครับมา ถึงบ้าน นะครับมาถูกที่ถูกเวลามากมากเลย นะครับถ้าอย่างนั้นไม่รู้จะไป หาแม่วงเดือนที่ไหนนะครับ กินอิ่มไม่รู้จะไปเที่ยวไหนต่อหรอแม่วงเดือนเนี่ยเออคำคูณ นู่นโมเมนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ